มีการเรียกร้องให้ดำเนินการอย่างเร่งด่วนที่อเมริกา สมาชิกวุฒิสภาสหรัฐ ห้า คนได้เขียนจดหมายถึงผู้นำฝ่ายความมั่นคงแห่งมาตุภูมิ โดยเรียกร้องให้มีการดำเนินการทันทีต่อภัยคุกคามที่เพิ่มขึ้น หนึ่งในพวกเขากล่าวถึงผู้อพยพชาวจีนที่ผิดกฎหมายมากกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน คน ซึ่งข้ามเข้าไปในสหรัฐในปีนี้ ไปรับชมรายละเอียดกันค่ะ ผู้อพยพชาวจีนที่ไหลบ่าอย่างผิดกฎหมายผ่านชายแดนสหรัฐมีจำนวนมากเพียงใด มันเพิ่มขึ้นมากกว่า แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว ชาวจีนมากกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน คนข้ามพรมแดนเข้าสู่สหรัฐอย่างผิดกฎหมายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เทียบกับประมาณ สองพัน คนในปีที่แล้ว และประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ คนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝ่ายนิติบัญญัติกล่าวว่ามากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้อพยพชาวจีนอย่างผิดกฎหมายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นผู้ใหญ่และโสด เจ้าหน้าที่กล่าวว่าพวกเขาอาจมีส่วนร่วมในกิจกรรมจารกรรม หรือการโจมตีทางไซเบอร์ต่อโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญได้ ถนนสู่อเมริกาทางใต้นั้นอันตราย ผู้อพยพผิดกฎหมายเดินป่า โดยการเดินเท้าผ่านป่าฝนที่เป็นโคลน และล่องเรือข้ามแม่น้ำอันเชี่ยวกราก บางคนหลบหนีจากจีนเพราะกลัวการปกครองแบบเผด็จการของปักกิ่ง แต่สำหรับเจ้าหน้าที่สหรัฐแล้ว การประเมินว่าใครที่ต้องการความคุ้มครองอย่างแท้จริงอาจเป็นเรื่องยาก
Is the P R C
จีนกำลังหาประโยชน์จากวิกฤตที่ชายแดนทางใต้ของเราเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวหรือไม่
I think we should assume that any vulnerabilities at our
ฉันคิดว่าเราควรสรุปว่าช่องโหว่ที่ชายแดนภาคใต้ของเรานั้นเปิดกว้างสำหรับอิทธิพลเผด็จการหลายประเภท ฉันคิดว่านั่นเป็นข้อสันนิษฐานที่เชื่อได้หากมีช่องโหว่อยู่ แล้วผู้ที่ต่อต้านเราจะใช้ช่องโหว่นี้ให้เป็นประโยชน์
การเรียกร้องให้แก้ไขปัญหาดังกล่าวมีเพิ่มมากขึ้น
With the threat of terror, um,
ด้วยการคุกคามจากการก่อการร้าย เฟนทานิล และยาเสพติดผิดกฎหมายอื่น ๆ ที่กำลังเข้ามาและการค้ามนุษย์ที่กำลังดำเนินอยู่ ผมคิดว่าควรเรียกร้องให้ตระหนักได้แล้ว เพราะรัฐบาลจีนคอมมิวนิสต์ที่ใช้ประโยชน์จากชายแดนทางใต้ของเราที่เปิดกว้าง เหมือนกับที่พวกเขาทำกับเฟนทานิลหรือเปล่า
เฟนทานิลได้ฆ่าชีวิตชาวอเมริกันมากกว่าอุบัติเหตุทางรถยนต์และมะเร็ง หากมองในมุมนี้ ยาแก้ปวดดังกล่าวได้ฆ่าชีวิตชาวอเมริกันไปมากกว่า เจ็ดหมื่น คนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นคือประมาณ หนึ่ง คนในทุกๆ แปด นาที การแพร่ระบาดของยาเสพติดทำให้ครอบครัวแตกแยกในสหรัฐ
Now, if we had
ตอนนี้ถ้ามีกองทหารจีนตั้งแถวตามแนวชายแดนภาคใต้ของเรา พร้อมด้วยอาวุธที่มุ่งเป้าไปที่ประชาชนของเรา และอาวุธทำลายล้างสูงที่มุ่งเป้าไปที่เมืองของเรา คุณรู้ดีว่าคุณจะทำอะไรบางอย่างกับมัน เรามีบอลลูนตรวจอากาศจากประเทศจีน ลอยไปทั่วประเทศ โดยไม่มีใครเสียชีวิต และทุกคนก็วิตกกังวลกับมัน แต่มีผู้เสียชีวิตเป็นแสนคนทุกปี และไม่มีใครทำอะไรมัน ไม่เพียงพอ ตัวเลขเพิ่มขึ้นไม่มีลดลง คุณพูดถึงลูกๆที่ถูกพรากไปจากพ่อแม่ ลูกๆของฉันก็ถูกพรากไปจากฉัน ทุกปีชาวอเมริกันหลายแสนคนจะมีลูกสองแสนคน พ่อและแม่จะต้องถูกพรากลูกๆไป
Are having their children taken away from them.
เมื่อปีที่แล้วทางการสหรัฐได้ยึดยาเฟนทานิลมากกว่า สามร้อย ล้านโดส ซึ่งมากพอที่จะทำให้ประชากรสหรัฐทั้งหมดต้องเสียชีวิต สารตั้งต้นส่วนใหญ่ที่ใช้ในการผลิตยานี้ผลิตขึ้นในประเทศจีน จากนั้นบางส่วนก็อัดเม็ดในเม็กซิโก และลักลอบเข้าไปในสหรัฐผ่านชายแดนทางตอนใต้